มาแล้วพี่น้อง รัฐบาลไทยหรือว่าเลขไทยของยายนง เลขเด่นบนล่างเพิ่นบ่เข้าหรอกพี่น้องนี่ แต่ว่าเลขวิ่นของเพิ่นนี่มาทั้งบนทั้งล่างเลยมาทั้งฮอดสามตัวเห็นบ่ เลขมันออก 324 เห็นบ่มาหมดเลย ส่วนจับคู่ก็เข้า24 26ตรงๆเลย บ่ได้กลับยาก15คู่นี่คือชุดเต็มชุดเต็มของมันนี่15คู่เนาะพี่น้องที่เพิ่นจับให้ นี่แหละของยายนงพี่น้อง FC เฮาก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของยายนงได้ แต่ว่า หลายคู่ก็อย่า เนาะพี่น้องขอแต่ให้มันเข้าบ่ ขอแต่มันเข้าก็ถือโอเคแล้ว เพราะว่าเพิ่นจับมาให้เพิ่นก็จับชุดเต็มให้มาเนาะพี่น้องเนาะ เข้าบนล่างนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วขีดเส้นตีตารางไว้ล่ะพี่น้อง ย่านพี่น้องเฮาโลดกายนะย่านคลิปยาวว่าสิโลดกาย หลายคู่ก็ขอแต่มันเข้าเนาะพี่น้องเข้าบนล่างต่างหาก เว้าหลายล่ะเว้ายาวล่ะ ขี้ตะปวกปลาออกแล้ว มวยไทยเด้อพี่น้อง FC เพิ่นว่าเป็นหยังคือต้องเขียนเพราะว่ายายนงเพิ่นมีลาวพัฒนานำ ลาวพัฒนาเพิ่นก็ส่งให้ทุกงวด เด่นบนล่าง 5กับ4เด่นบนล่าง5กับ4เพิ่นเน้นหาได้อพี่น้องเด้อ5กับ4เพิ่นเน้นหา เด่น5รอง4เลขวิน1 4 5 6 7 8อันนี้เลขวินเด้อพี่น้องเด้อเลขวิน มาเบิ่งจับคู่บัดนี้1 4ตัวน้อยแน่ได้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันหลายตัวเพราะว่ามันจับให้ชุดเต็ม15 16 17 18 45 46 47 48 48 56 57 58 ก็ ซ้ำเลขขั้วไปแน่นอนพี่น้องต่อกันแล้วก็เลขขั้ว เลขขั้วกับ14 15คือกัน58 67 6 6 7เฮาก็คัดเอาเลือกเอาเด้อพี่น้องตัวใดบ่มักเฮาก็ตัด68แล้วก็78ตัวใดบ่เฮาบ่มักเฮาก็ตัดออก FC พี่น้องท่านใดตัดเก่งๆเนี่ยเฮาก็ตัดออก แต่ว่า15คู่คันเข้าบนล่างนี่ก็ถือว่าโอเคที่เนาะพี่น้องเนาะ เข้าบนล่างตรงๆเด้ของเพิ่น เอาบาดนี้มาเบิ่งสำหรับผู้ทุนหน่อย เพิ่นเน้นให้46 47 5 56 57เนี่ยเพิ่นก็เน้นให้4คู่หนึ่งเลข15คู่ คือเพิ่นจับให้มาเนี่ยคือเพิ่นจับให้ชุดเต็มนะพี่น้อง เอาเด้อพี่น้องคิดทวนให้เบิ่งบัดนี้ จังสิให้เบิ่งลายมือเพิ่น หวยไทย1สิงหานี่ยายนง เด่นบนล่าง5กับ4เด่น5รอง4นี่ เลขวิ่นมี1 4 5 6 7 8จับคู่14 15 16 17 18 45 46 47 48 56 57 58 67 68 7 78เนี่ย เด่นที่64 74 56 57เนี่ย เพิ่นวงกลมให้เบิ่งอยู่เด้อพี่น้องนี่นะ เห็นบ่ เห็นบ่มีชื่อมีโลโก้พร้อมเด้ยายนงนี่เห็นบ่ เอา มักชอบตัวใดก็หาลอตเตอรี่กันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทางชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะพี่น้อง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม